ประเด็นสำคัญของการปฏิรูปสื่อมีสองด้าน คือการปกป้องสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน จากการแทรกแซงจากภาครัฐและกลุ่มทุน และการที่สื่อเองนั้นจะมีจริยธรรมวิชาชีพ ไม่ก้าวล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของแหล่งข่าว ผู้ตกเป็นข่าวก็ด้วยเช่นกันสำหรับหลักจริยธรรมสื่อโดยพื้นฐานที่พึงมีนั้น ความประพฤติที่ควร ความถูกต้องที่มีกฎเกณฑ์ของสื่อมวลชน ตามแต่ละประเภทของงาน ซึ่งต่างฝ่ายต่างมีจริยธรรมของตนเอง เช่นหนังสือพิมพ์ก็มีสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ ทำหน้าที่ดูแลสมาชิกให้ปฏิบัติตามข้อบังคับ ว่าด้วยจริยธรรมแห่งวิชาชีพ ซึ่งได้มีการประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จริยธรรมเป็นเรื่องของความสมัครใจที่จะร่วมมือร่วมใจกัน ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ได้วางไว้เป็นบรรทัดฐาน หรืออีกนัยหนึ่งคือการชี้แนะให้สื่อมวลชน กระทำในสิ่งที่สมควรกระทำอย่างยิ่ง ตามหลักจริยธรรมเป็นข้อบังคับ แต่ไม่ใช่กฎหมายแต่อย่างใด ไม่มีบทลงโทษเหมือนกฎหมาย แต่สูงกว่ากฎหมาย ประเด็นของความเสื่อมศรัทธาจากสังคมในปัจจุบันนั้น มีกลไกตรวจสอบที่มีพลังอย่างมาก ยิ่งกว่าเสียงจากองค์กรอิสระที่กำกับดูแลสื่อเสียอีก เพราะพลังของโซเชียลมีเดียนั้น สามารถระดมเสียงของคนที่มีความเห็นด้วยและเห็นต่างได้
กับท่านผู้ชมครับมาพูดคุยกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาวิเคราะห์เรื่องของเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับก่อนการออกเสียงประชามติแล้วก็รวมถึงประเด็นเรื่องของการปฏิรูปสื่อมวลชนณขณะนี้นะครับซึ่งหมอเปรมศักดิ์เองก็ได้ร้องท่านนายกเหลือเกินนะครับว่าให้ปฏิรูปสื่อด้วยเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ปฏินันท์สันติเมทนีดลนะครับอาจารย์ประจำวิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ให้ปิดช่อง ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ <laughs> ประเด็นมันร้อนมากอยากจะถามเลยค่ะหมอคุณหมอเปรมศักดิ์เขาจะให้ปิดสื่อห้าสำนักแล้วอาจารย์ตอนนี้
อ่า ครับ
ครับ
การการกระทำการจะเรียกว่าคุกคามหรือว่าการที่มีสื่อมาเป็นโจทย์ในสังคมตอนนี้มันชัดเจนขึ้นอาจารย์มองว่ากรณีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ควรจะปฏิรูปเนี่ยควรจะเป็นตัวหมอเปรมมากกว่า
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่มาเรียกร้องให้ปฏิรูปสื่อ
ค่ะ
ครับ
นะฮะคือ หมอเปรมเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะสังกัดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
ครับ เป็นนายกด้วยนะฮะ
อ่าเป็นนายก ทีนี้เขาก็กินเงินเดือนภาษีประชาชนใช่ไหมต้องปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างต้อง เหมือนกับเสมือนหนึ่งเป็นข้าราชการใช่ไหมเป็น ผู้รับใช้ประชาชน
ครับ
จะต้อง ปฏิรูปตัวเองในการการ ประพฤติปฏิบัติแม้จะอ้างว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่อง หญิงสาวเรื่องอะไรพวกนี้ อันนี้ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงนะแต่ว่าเขายอมรับว่าเป็นตัวเขาที่ถ่ายรูปร่วมกับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอะไรอะมี มีเงินมีผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็มีเงินวางอยู่เนี่ย
มีการผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะเออเออ ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยในแง่ของข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ย หนึ่ง เอ่อไม่ไม่รู้ว่ามีการจดทะเบียนสมรสหรือเปล่าอันนี้ข้อเท็จจริงไม่ไม่ประจักษ์ถ้ามีการจดทะเบียนก็เป็นการจดทะเบียนซ้อนอันนี้ก็ผิดกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
แน่นอนเพราะว่าหมอเปรมก็มีภรรยาเป็นตัวเป็นตนมีลูกเรียนอยู่มหาลัยขอนแก่น
ครับ
ลูกโตแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วด้วยซ้ำไป
ครับ
นี่การจดทะเบียนสมรสซ้อนนี่ก็ผิด หรือถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสการที่ไป อะไรมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับหญิงอื่นที่ไม่ไม่ใช่ภรรยาของตนเนี่ยก็ผิดหลักจริยธรรมหลักคุณธรรมของข้าราชการที่ดีที่พึงปฏิบัติ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ควรปฏิรูปตัวเองซะก่อน อย่ามาโกรธ นักข่าวอย่ามาโกรธสื่อเลย
ครับ
ถ้าเราปฏิบัติเองตัวเองอย่างถูกต้องขาวสะอาดบริสุทธิ์แล้วเนี่ยสื่อก็จะไปตามสัมภาษณ์ทำไมเขาจะไป ขุดคุยเจาะข่าวทำไม
ครับ
อันนี้ คือแทนที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลเรียกร้องให้ท่านนายกเนี่ยใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่ ปิดสื่อเนี่ยความจริงเนี่ยควรจะ เรียกร้องให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้อย่างขาวสะอาดจริงจังแล้วก็หา
ครับ
ตัวผู้ที่กระทำความผิดมาผมก็ยังไม่ยังไม่แน่ชัดนะในในหลักฐานแต่คิดว่าสื่อเองโดยสัญชาตญาณของคนทำข่าวเนี่ยผมเองก็เคยทำอาชีพนักข่าวมาก่อนคิดว่า
ครับ
สื่อเขาคงอยู่ดีๆเขาคงจะไม่ไปตื้อไปรอเฝ้าทำข่าวรอสัมภาษณ์หรอกถ้าหากว่ามันไม่มีประเด็น
ครับ
ค่ะ
ที่จะไปเจาะข่าวที่จะไปขุดคุยเรื่องนี้
อืม
อืม
นะ
ครับครับอาจารย์มองว่าหมอเปรมเนี่ยเขาเดินเกมพลาดหรือเปล่าเขาใช้อารมณ์ของเขาเองนะที่เป็นอดีตนักการเมืองระดับชาติแล้วก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็ครองพื้นที่ในขอนแก่นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
เขาเขาเดินเกมพลาดไหมครับในการที่ทำให้ลักษณะของการไปแจ้งความหรือแม้แต่การมาร้องกสทชให้ดำเนินคดีกับสื่อเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นการคิดที่ผิดหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ครับผม ก็เห็นด้วยนะผมว่าเป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดนะฮะ อาจจะเนื่องจากว่าจิตสำนึกของข้าราชการในระบบเก่าเนี่ย มักจะ หลงระเริงอยู่กับอำนาจ
อืม
ครับ
นึกว่าตัวเองเป็นนักการเมือง เลือกตั้งมากี่สมัยกี่สมัยก็ชนะเลือกตั้งมาตลอดอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
ประชาชนตื่นตัวประชาชนเข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่ควรจะปฏิรูปตัวเองเนี่ยควรจะปฏิรูปที่ตัวข้าราชการ
ครับ
อืม
ทุกระดับชั้นที่จะไม่ทำตัวเป็นนายอยู่เหนือหัว ข่มขู่ใช้อำนาจ ตะคอกประชาชน
ครับ
หรือตะคอกสื่ออะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องท่าทีที่ไม่ถูกต้อง เราเป็นข้าราชการต้องเป็นผู้รับใช้ประชาชนมีจิตสำนึกที่จะบริการประชาชนเรากินเงินเดือนภาษีประชาชนต้องเคารพประชาชนมีท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อประชาชนและต้องให้เสรีภาพของสื่อเพราะลมหายใจของสื่อเสรีภาพของสื่อก็คือลมหายใจของประชาธิปไตย
ครับ
อืม
ครับ
นั้นเรามีท่าทีไป อะไรกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพแล้วก็ไปแก้ผ้าเขาไปบังคับให้เขาถอดเสื้อผ้าเนี่ยเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อกฎหมายผิดประมวลกฎหมายอาญาอย่างชัดเจน
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยการที่หมอเปรมตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามาอ้างนะคะ บอกว่าคสชใช้อำนาจนี้สิ มาตราสี่สิบสี่
อืม
ไปปิดเลย ปิดสื่อได้เลย เพราะว่าถือว่าทำไม่เหมาะสม กลายเป็นว่าประเด็นการใช้อำนาจของคสชก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตาอีกครั้งว่าจริงๆแล้วอำนาจที่จะไปปิดสื่ออะไรแบบนี้เนี่ยมันมันทำได้ไหมคะในสังคมที่ยอมรับประชาธิปไตยแล้วจริงๆสื่อมวลชนบ้านเรายังถูกมองว่ามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกในการพูดจาหรือไม่คะอาจารย์
ผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็คงไม่บ้าจี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะไม่ไปทำอะไร อะไรอะ พลอยฟ้าพลอยฝนตามเข้าไปด้วยนะผมว่าท่านเองก็คงจะต้องอย่างน้อยความเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายก็ต้องตั้งกรรมการ
ครับ
สอบสวนข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
ที่จะให้ความเป็นธรรมทั้งหมอเปรมเองทั้ง สื่อเองก็ตามเพราะว่าเออตอนนี้ข้อเท็จจริงมันยังไม่กระจ่างชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะสืบเสาะข้อเท็จจริงออกมาว่าที่ถูกที่ควรมันเป็นยังไง
ครับครับ
นะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมในที่ผมเคยทำข่าวมาก่อนเป็นเป็นผู้สื่อข่าวมาก่อนผมเชื่อว่านักข่าวเขา โดยสัญชาตญาณแล้วเขาไม่ใช่ไม่น่าจะไปข่มขู่คนระดับหมอเปรมได้
ค่ะ
นะ
ครับ
ตรงข้ามหมอเปรมซะอีกที่ไปกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้
เออ
ใช่
เสื่อมเสียอิสรภาพนะ
ครับครับเพราะว่าเราเวลาการทำข่าวที่เราไปทำข่าวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับก็เป็นจะมีประเด็นคือทีมข่าวจากส่วนกลาง
ครับ
ของบริษัทนั้นๆขององค์กรนั้นๆกับทีมข่าวที่เป็นอยู่ภูมิภาคเป็นนักข่าว stringer
ครับ
ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือถ้าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนัก stringer เนี่ยต้องกลัวเหมือนกัน หวั่นอิทธิพลว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอาจารย์ก็เลยวิเคราะห์ว่าไม่น่าจะมีการที่นักข่าวไปข่มขู่หรือว่าไปคุกคามจนเขาไม่สามารถทำงานได้ใช่ไหม
อืม ใช่
ครับครับ
อาจารย์ครับ
ซึ่งซึ่งนั่นมันสะท้อนว่าจริงๆแล้วนักการเมืองท้องถิ่นผู้มีอิทธิพลก็ยังมีบทบาทอำนาจเหนือสื่ออยู่บ้างใช่ไหม
ใช่ คือ จิตสำนึกของข้าราชการของเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยังมีจิตสำนึกของความเป็นเจ้าขุนมูลนาย
ครับ
อืม
ของการใช้อำนาจบาตรใหญ่เห็นประชาชนเป็นรากหญ้าเป็นตาสีตาสาที่ไร้การศึกษาจะข่มขู่ตะคอกยังไงจะใช้อำนาจบาตรใหญ่ยังไงก็ได้รู้แก่อำนาจก็ได้ใช้อารมณ์อะไรก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่มันไม่ได้อันนี้มันผิดประมวลกฎหมายอาญาอะไรคุณไป
ค่ะ
ไปไปกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เขาเสื่อมเสียอิสรภาพได้ยังไง
ค่ะ
ใช่
ครับครับครับประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับอาจารย์ครับและจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะต้องติดตามประเด็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้นักข่าวหนังสือพิมพ์สำนักต่างๆเริ่มไปเจาะแล้วอาจารย์
ครับ
ไปเจาะคนที่ทำงานอยู่ในเทศบาลเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ในเทศบาลก็ได้ข้อมูลใหม่ๆออกมามันจะเป็นการยิ่งยืนยันไหมครับว่าสื่อทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วก็การที่นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่ที่เกินไปก็จะเป็นการชัดเจนออกมาเพิ่มไม่ขึ้นไหมครับอาจารย์ครับ
อืม
นั้นแน่นอนที่สุดนะเพราะว่า การบริหารราชการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคหรือส่วนท้องถิ่นมันจะต้องรายงานประชาชน
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากภาษีประชาชนที่เป็นงบประมาณเนี่ยจะต้องสะอาดบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ที่จะอำนวยประโยชน์สุขให้กับประชาชน
ครับ
ถ้าเขาใช้เงินบริหารเงินนั้นผิดพลาดรั่วไหลหรือมีการอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเนี่ยก็จะเป็นข่าวตามมาแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่เมื่อแสงสว่างสปอตไลท์มันฉายไปแล้วมันก็จะต้องฉายไปทั่วทั้งอาณาบริเวณนั้น
ครับ ครับ
กลายเป็นว่าคราวนี้ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เลย
ครับ
จากเรื่องเงียบๆจากภาพนิ่งๆภาพเดียวแทนที่จะเงียบๆ
ก็ ครับ
อืม
หรือว่าไม่ตอบไปก่อนทิ้งเวลาไปก่อนไปตอบขึ้นมาแล้วก็ไปทำกับสื่อก็เลยบาเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะเพราะว่าหน้าที่ของสื่อคือทำความจริงให้ปรากฏ
ใช่
ครับ
เราก็ต้องใช้ความเป็นอาชีพนักข่าวเนี่ยสัมภาษณ์ทำความจริงข้อที่ถูกต้องเนี่ยให้ประชาชนได้ประจักษ์ว่า
แล้ว
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ครับ
ทำไมถึงมีภาพไปผูกข้อมือกับหญิงสาว
อืม
แล้วหญิงสาวคนนั้นเป็นใคร
ครับ
นะเราก็ยังไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะฮะว่าเขามีอะไรกัน
อืม
นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏต้องสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงออกมา
ครับ ครับ เราเป็นหน้าที่หมาเฝ้าบ้านนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ในบรรยากาศของการปฏิรูปประเทศเราก็บอกว่ามีร่างรัฐธรรมนูญด้วยเป็นเครื่องมืออันหนึ่งอันสำคัญเลยที่จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยในร่างนี้ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเด็นของสื่อมวลชนด้วยอาจารย์ในด้านของการปฏิรูปสื่อที่อยู่ในร่างนี้ที่เราควรจะพิจารณาหรืออาจารย์คิดว่ามันมีความสำคัญมันมีอะไรที่ชัดเจนบ้างไหมคะ
เกี่ยวกับเรื่องใช้มาตราสี่สิบสี่ใช่ไหม
เรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องสื่อด้วยค่ะ
อ่าครับ ครับ
ครับคือผมมองว่า ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ครับ
นะคือไม่ปกติที่ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จำเป็นต้องทหารต้องเอ่ออะไรต้องทำการรัฐประหารเอ่อยึดอำนาจการปกครองต้องมีรัฐบาลคสช
เข้ามาควบคุมอำนาจการปกครองครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็สะท้อนเห็นว่าประเทศอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เกิด จวนเจียนจะเกิดสงครามกลางเมือง
ครับ
การปะทะกันระหว่างความขัดแย้งระหว่างสองสองกลุ่มกลุ่มเสื้อเหลืองกลุ่มเสื้อแดงอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นก็มีการใช้อาวุธสงครามยิงเข้าเข้าไปในที่ชุมนุมที่เขาชุมนุมกันแบบสงบแบบสันติอหิงสาเนี่ยก็บาดเจ็บล้มตายกันไปหลายคนอันนี้ก็คือกำลังจะมีการเหตุการณ์กำลังจะบานปลายถึงขั้นนองเลือดถึง
นี่กลุ่ม ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ทางทหารถึงต้องออกมา ยุติ ภาวะบานปลายที่จะก่อให้เกิดความนองเลือดเป็นสงครามกลางเมือง
ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็ไม่ลดลาวาศอกกันมันก็มีการตั้งป้อมตั้งแง่ที่จะ จับผิดที่จะดิสเครดิตหรือกระทั่งจะโค่นล้มกัน
ครับ
การทำประชามติครั้งนี้ในวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดที่ท่านอาจารย์
มีชัยนะครับ
มีชัยลิชุ
ครับ ที่ชุพันธ์เนี่ยนะครับ
ลิชุพันธ์เนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มันก็ถูกโยงไปจนถึงว่า ไม่ใช่แค่การลงประชามติธรรมดาแต่มันเป็นการลงประชามติว่าจะ
ครับ
รับหรือไม่รับเอาหรือไม่เอารัฐบาลคสช
ครับ
ก็คือไปผูกโยงเป็นประเด็นการเมืองว่าจะดิสเครดิตหรือถึงขั้นที่จะล้มรัฐบาลคสชด้วยซ้ำไป
ครับ ครับครับ
ซึ่งมันก็เป็นประเด็นการเมืองแล้วก็ทำให้ให้มีการ น่าน่าสงสัยว่าเป็นมีการวางแผนมีการ อะไร มีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ทำไมอยู่ดีๆมีเด็กไปฉีก
อืม
อืม
รายชื่อผู้มีสิทธิ์ ลงออกออกเสียงประชามติตาม
ครับ
ค่ะ
คูหาหน่วยเลือกตั้งเนี่ยหลายจังหวัด
ครับ
อืม
นะหลายภาคแล้วก็นอกนั้นยังมีลิงไปทำลายด้วยอยู่อยู่ดีๆลิงมันอยู่บนต้นไม้อยู่ในป่าแล้วใครจับลิงเข้าไปอยู่ในคูหา
ครับ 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 ครับ
แล้วทำให้มันเกิดเรื่องนี้ มัน
อืม
อืม
เป็นการมีการกำกับวางแผนและเป็นกระบวนการหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ล่าสุดถึงขนาดจดหมายหลายพันฉบับจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจังหวัดหนึ่งแล้วก็มีผู้ผูกเกี่ยวโยงหลายคนที่ทั้งที่ถูกจับแล้วและ
ครับ
ค่ะ
ที่ยังกำลังตามตัวกันอยู่
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่คิดว่ามันมีประเด็นทางการเมืองที่ต้องการที่จะล้มคสชหรือเปล่า
ครับครับ
แล้วก็การประชามติครั้งนี้ถึงจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุวุ่นวายทางการเมืองไหม
ครับ
แล้วก็จะมี รัฐธรรมนูญจะประกาศใช้ได้ไหมจะมีเลือกตั้งไหมอะไรนี้ล้วนแต่เป็นประเด็นที่ทำให้ผู้คนในประเทศนี้ไม่สบายใจกัน
ครับนี่ในฐานะที่เราสื่อแล้วก็วิเคราะห์มุมมอง
อืม ใช่
ครับ
กันว่าหลัง เจ็ด สิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของเรื่องราวที่เราได้มีการพูดคุยกับอาจารย์กันไปในวันนี้นะครับอาจารย์ปฏินันท์ สันติเมทนีดลนะครับอาจารย์ประจำวิทยาลัย นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดของ RSU News Talk ของเราในวันนี้นะครับเราสามคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์กันต่อเรื่องของสื่อกับการปฏิรูปสื่อถ้าร่างนี้ผ่านขึ้นมาเนื้อหาสาระฉบับย่อยๆที่ออกจะออกมาเนี่ยนะครับตามๆมาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับวัน
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ
เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ